สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ สิบแปด มกราคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบ เคลือบสีอ่อนนะครับ สีธรรมชาติเลยนะครับ เป็นเคลือบโชว์ลาย โชว์ลายเลยนะครับ ใส่ชุดถังหน้านะครับ ค้อน สามสิบแปด มิล ถังสลิมนะครับ โตห้าสิบมิล พร้อมแกะลายหน้าหลัง ขอบไก่ไม้นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ ลองแก้มสองข้างนะครับ ทรงมือสอด เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ มีตาไม้ด้วยนะครับ ลายสวยๆนะครับ ไม้สัก ลองแก้มสองข้าง ยิงได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.